สดีค่ะ เราอยู่กันในช่องของนักขายสายเที่ยวนะคะ และวันนี้ชุติมาพาทุกท่านมาชมโซน B โซน B นะคะ มีทั้งหมด แปด แปลงค่ะ ที่ดินของเราเนื้อที่อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวานะคะ ตอนนี้ค่ะ บรรยากาศล่าสุดนะคะ เราได้เคลียร์ลิ่งรอบวงเวียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆค่ะทุกคน ที่ดินของเรานะคะ มีทั้งหมด สิบหก แปลงเท่านั้น ท่านที่สนใจนะคะ เปิดจองพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ โปรโมชั่นพิเศษ จองและทำสัญญาเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทนะคะ เฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ พฤษภาคม ซื้อสดนะคะก็รอโฉนดไม่นานค่ะ หรือว่าซื้อผ่อนนะคะ ผ่อนได้ถึง ห้า ปี สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ติดต่อคุณชุติมาแล้วโทรมานะคะ สวัสดีค่ะ